ไทยฟู้ดกู๊ดเทส บาย ฟู้ดไกด์ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ พบกับ Food Guide Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
10 อาหารที่ช่วยให้หลับสบายสลายพุง การที่เรานอนหลับไม่สนิท ย่อมส่งผลให้ร่างกายทำการหลั่งฮอร์โมนความเครียด หรือฮอร์โมนคอร์ติซอลมากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะส่งสัญญาณไปยังเซลล์ไขมันในช่องท้องของเรา ให้ทำการสร้างไขมันสะสมเพิ่มขึ้น เพื่อเก็บไว้ใช้เป็นพลังงาน ซึ่งมันเป็นกลไกในการปกป้องตัวเองของเรา อีกทั้งยังมีฮอร์โมนที่หลั่งเวลาเรานอนน้อย นั่นก็คือฮอร์โมนแห่งความหิว ที่มีชื่อว่าเกรลิน ซึ่งจะทำให้เราอยากอาหาร ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เป็นตัวการทำให้เราอ้วนลงพุง และร่างกายต้องการเพิ่มน้ำตาลในเลือด โดยต้องการอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เพื่อทำให้สมองรู้สึกสดชื่น ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู 10 อาหารที่ช่วยให้หลับสบาย แถมยังช่วยสลายพุงกันค่ะ 1. บรอกโคลี บรอกโคลีมีสารทริปโตเฟน ซึ่งทริปโตเฟนในบรอกโคลีนั้นจะเปลี่ยนเป็นเซโรโทนินและเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ส่งผลให้ช่วยในการนอนหลับได้ดีขึ้น อีกทั้งยังมีไฟเบอร์ประเภทไม่ละลายน้ำ ซึ่งมีคุณสมบัติพองตัวในน้ำเหมือนกับฟองน้ำ ทำให้เข้าไปแย่งพื้นที่ในกระเพาะอาหาร ช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วและอิ่มนาน ช่วยเพิ่มเนื้ออุจจาระ และลดปัญหาท้องผูกได้ดี 2. ขึ้นช่าย ผักพื้นบ้านที่ช่วยให้การนอนหลับง่ายขึ้น เพราะขึ้นช่ายมีสาร 3N บิวทิลฟทาไลต์ซึ่งสารตัวนี้มีฤทธิ์เป็นยาระงับประสาท มันจะช่วยกล่อมระบบประสาทของเรา ซึ่งจะส่งผลให้นอนหลับได้ง่ายมากขึ้น อีกทั้งสารตัวนี้ยังช่วยลดความดันโลหิต ลดปริมาณคอเลสเตอรอลได้อีกด้วย 3. กล้วย เนื่องจากในกล้วยมีสารทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นเซโรโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งความสุข ที่ส่งผลช่วยให้การนอนหลับง่ายขึ้นและสบายมากขึ้น แต่อีกมุมหนึ่ง กล้วยก็ถือเป็นผลไม้ที่น้ำตาลสูง ฉะนั้นควรกินอย่างเหมาะสม 4. พิสคาซิโอ ถั่วพิสคาซิโอจะช่วยให้การนอนหลับง่ายขึ้น เนื่องจากในถั่วจะมีวิตามิน B6 หรือไพริดอกซิน ซึ่งมีส่วนช่วยในการสร้างสารเซโรโทนิน ที่นำไปสร้างเมโลโทนินต่อไป ซึ่งสารเหล่านี้คือสารที่ช่วยให้การนอนหลับสบายมากขึ้น 5. วอลนัท วอลนัทมีสารที่ช่วยให้การนอนหลับง่ายขึ้น ซึ่งสารชนิดนั้นก็คือเมโลโทนิน ซึ่งเมโลโทนินในวอลนัทจะช่วยลดความเครียดได้อีกด้วย เพราะมันมีสารต้านอนุมูลอิสระ กรดไขมันโอเมก้า 3 และอัลฟาลิโนลินิก ซึ่งช่วยลดระดับความดันโลหิต ซึ่งเมื่อเราไม่เครียดก็จะช่วยให้เราหลับสบายมากขึ้น 6. อัลมอนด์ อัลมอนด์อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียม ที่มีความสำคัญในการสร้างสารเซโรโทนินและเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ อีกทั้งในแมกนีเซียมยังช่วยส่งผลในการป้องกันการเป็นตะคริว ได้อีกด้วย 7. ข้าวโอ๊ต เนื่องจากในข้าวโอ๊ตมีเมลาโทนินในปริมาณที่สูง ช่วยให้การนอนหลับง่ายขึ้น อีกทั้งการกินพวกคาร์โบไฮเดรตก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายยกระดับฮอร์โมนอินซูลิน และเมื่อร่างกายมีอินซูลินในปริมาณที่สูง ก็จะทำให้รู้สึกง่วงได้ง่ายขึ้น ทำให้นอนหลับสบายง่ายขึ้นนั่นเอง 8. นมวัว เนื่องจากในนมวัวมีสารทริปโตเฟนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน อีกทั้งในนมวัวยังมีแคลเซียมในปริมาณที่สูง ยิ่งไปกว่านั้น นมวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าจะมีสารช่วยลดไขมันอย่าง CLA ประกอบอยู่ด้วย 9. เนยหรือชีส เนื่องจากในเนยหรือชีสนั้นจะประกอบไปด้วยนม ซึ่งมีแคลเซียม ชีสเป็นแหล่งของไขมันดี และก็ให้โปรตีนแบบเคซิน ซึ่งโปรตีนในรูปแบบนี้จะค่อยๆปล่อยสารอาหารให้เราดูดซึมอย่างช้าๆเป็นเวลาหลายชั่วโมง ซึ่งหากเราทานชีสก่อนนอน 30 นาที ก็จะช่วยในการยกระดับการเผาผลาญในวันถัดไป ให้มีระดับการเผาผลาญที่สูงมากขึ้น 10. ดาร์กช็อกโกแลต เนื่องจากในดาร์กช็อกโกแลตจะให้สารเซโรโทนิน ซึ่งสร้างเป็นเมโลโทนินต่อไป จะช่วยให้เราหลับสบายมากขึ้น อีกทั้งยังมีคุณสมบัติที่ช่วยผ่อนคลายความดันโลหิต เร่งร่างกายให้ขับสารเอนโดรฟิน หรือฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา จึงทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดี ลดความเครียด ส่งผลให้หลับสบายมากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อาหารที่ช่วยให้หลับสบายสลายพุงที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ